รถนี้เป็นหางกั้งทั้งหมดนะครับ 3,800 ต้นทั้งหมดนะครับผมนะครับน้ำต้องลดไปอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อให้ได้หล่อเลี้ยงไปตลอดการเดินทางนะครับผม
เราใส่ไว้เยอะนะครับเพราะว่า
สวัสดีครับอยู่กับช่องน้องพวกบุ้ง NPB Live นะครับผมทุกชีวิตล้วนมีเรื่องราวนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพามาชมการขนส่ง ต้นกระท่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขึ้นไป จังหวัดอะไรนะลำปางเนี่ย
ลำปางกับกาญจนบุรี
ลำปางกับกาญจนบุรีนะครับผมเดี๋ยว ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันเลยครับ
บริการออกแบบและติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ 14 จังหวัดภาคใต้ ทั้งระบบเกษตรที่พักอาศัยและสถานประกอบการ สนใจติดต่อผ่าน LINE แอดหรือโทร 0840696187
นี่นะครับ วันนี้ก็ เป็นการขนส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้นกระท่อม หางกั้งนะครับรถนี้เป็นหางกั้งทั้งหมดนะครับ 3,800 ต้นทั้งหมดนะครับ ก็เดินทางไปปางนะครับ กับกาญจนบุรีนะครับ อันนี้นะครับ นี่รอขึ้นอยู่นะครับ
ตามที่ชอบเลย
ก็ นี่นะครับไซส์นี้นะครับ ตอนนี้ที่ขนส่งขึ้นไป นะครับผม อันนี้อยู่ที่ต้นละ 25 บาทนะครับ อันนี้เดี๋ยวสอบถามทางคุณน้ามาได้นะครับผม นี่นะครับชุดขนส่งทีมเดิมนะครับ ทีมคุณภาพ จันเดียวอยู่นะวันนี้เนาะ
ครับ
<laughs> ไว้ตรงนักกล่าวนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจัดลำเลียงกันอยู่ นี่นะครับสองไซส์นะครับ
MOU มัน แกได้สัมปทานมาแล้วนะ กัญชากันไม่ได้หมดเลย
นะครับน้ำต้องลดไปอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อให้ได้หล่อเลี้ยงไปตลอดการเดินทางนะครับผม
เราใส่ไว้เยอะนะครับเพราะว่า
ก็ยังขนส่งกันได้เรื่อยๆนะครับผม
แต่อยู่ที่หน้าบ้านเลย
เดี๋ยวพาไปดูแปลงของน้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อายุน่าจะผมว่าใกล้เคียงกับ ของผมนะครับ น่าจะลงไปก่อนนิดนึง อาจจะ2 เดือนกว่า 3 เดือนนะครับ ก็โอเค โอ้นะครับ อันนี้เป็นที่ เสียบยอดตอยักษ์นะครับ อันนี้ผมเคยเสนอ ทีวี นานมาแล้วนะครับ ตอนนี้สวยมากครับ ก็ตอของ ตอ กระท่อมขี้หมูที่เป็นตอใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่ริมน้ำเลย นะครับ อย่างแจ่มเลยครับตอนนี้สวยครับ
60 บาท
โอเคซึ่งไอ้นี่กี่บ้าง
อืม
อ๋อโอเคครับก็สองเรทราคานะครับที่เห็นในรถเมื่อกี้
ไอ้นู่นราคาพันพิเศษไอ้นู่น
ข้างในนะครับ ข้างในเป็นกั้ง12หางมันหายากนะครับ มันอาจจะเล็กกว่านี้นะครับกว่าที่เห็นนะครับ แต่ราคาจะแพงกว่านะครับ60 บาท ส่วนอันนี้เป็นหางกั้งธรรมดา ยาวนะครับ67 60 เซนได้แล้ว25 บาท อันนี้หมายถึงจำนวนส่งล็อตเยอะๆนะ ระบบขนส่งนะครับขนส่งต้นกระท่อม 3,800 ต้นนะครับ ขึ้นไปกาญจนบุรีและก็ลำปางนะครับ ผมก็ รถ6ล้อนะครับ ก็มีผ้าเต็นคลุมเรียบร้อยนะครับผมก็มี2ไซส์นะครับ ผมก็คือเป็นหางกั้ง12หางไซส์ ประมาณสัก ไม่เกิน30 เซนนะครับ แล้วก็อีกไซส์เป็นหางกั้งธรรมดานะครับผม ยอดรวมก็ทั้งหมด 3,800 ต้นนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็เริ่มคงจะได้เริ่มเดินทางนะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงนะครับ ก็ช่วงบ่ายน่าจะเดินทางนะครับ โอเคนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ